สวัสดีครับ วันนี้เรามา ศึกษาคำสั่งกรมสรรพากร ที่ปห้าสิบทับสองห้าสามเจ็ด เรื่อง แนวทางการพิจารณาเหตุอันสมควร กรณีแสดงประมาณการกำไรสุทธิขาดไป ตามมาตรา หกสิบเจ็ด ตรี แห่งประมวลรัษฎากร ตามที่บทบัญญัติมาตรา หกสิบเจ็ด ทวิวงเล็บหนึ่ง แห่งประมวลรัษฎากร บัญญัติให้บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลจากกำไรสุทธิ จัดทำประมาณการกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิ ซึ่งได้จากกิจการหรือเนื่องจากกิจการที่ได้กระทำในรอบระยะเวลาบัญชี แล้วให้คำนวณและชำระภาษีจากกึ่งหนึ่งของประมาณการกำไรสุทธิในรอบระยะเวลาบัญชีนั้น และในกรณีที่บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลดังกล่าว ได้แสดงประมาณการกำไรสุทธิขาดไปเกินร้อยละยี่สิบห้าของกำไรสุทธิ ในรอบระยะเวลาบัญชีนั้น โดยไม่มีเหตุอันสมควร บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนั้น ต้องเสียเงินเพิ่มอีกร้อยละยี่สิบ ของภาษีที่ชำระขาด ตามมาตรา หกสิบเจ็ด เอ่อ ตามมาตรา หกสิบเจ็ด ตรี แห่งประมวลรัษฎากร แม้ต่อมาจะได้มีหนังสือที่ กค ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ ทับหกสามเจ็ดเก้า ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เรื่อง แนวทางการพิจารณาเหตุอันสมควรตามมาตรา หกสิบเจ็ด ตรี แห่งประมวลรัษฎากร ให้ถือปฏิบัติแล้วก็ตาม แต่ในระยะเวลาต่อมาการพิจารณาเหตุอันสมควร ก็ยังเป็นเรื่องยุ่งยากสับสนและไม่สามารถแสดงได้ได้ว่าความสมควรเกิดขึ้นจริงและโดยที่การเสียภาษีตามมาตรา หกสิบเจ็ด ทวิ เป็นการจัดเก็บภาษีก่อนถึงกำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการประจำปี ฉะนั้น เพื่ออำนวยความสะดวกในการพิจารณาเหตุอันสมควรดังกล่าว กรมสรรพากรจึงมีคำสั่งเพื่อให้เจ้าพนักงานสรรพากรถือเป็นแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง กรณีดังต่อไปนี้ให้ถือว่าเป็นกรณีมีเหตุอันสมควร วงเล็บหนึ่ง กรณีบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลได้จัดทำประมาณการกำไรสุทธิ และยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีครึ่งปีไว้ ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของภาษีเงินได้นิติบุคคล ที่ได้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในรอบระยะเวลาบัญชีที่แล้ว วงเล็บสอง กรณีบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลได้จัดทำประมาณการกำไรสุทธิ ซึ่งได้จากกิจการหรือเนื่องจากกิจการที่ได้กระทำหรือจะได้กระทำในรอบระยะเวลาบัญชีนั้น ไม่น้อยกว่ากำไรสุทธิที่ได้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในรอบระยะเวลาบัญชีที่แล้ว แต่ได้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีครึ่งปีไว้น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของภาษีเงินได้นิติบุคคล ที่ได้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในรอบระยะเวลาบัญชีที่แล้ว เนื่องจากได้รับยกเว้นหรือ ลดอัตราภาษี แก้ไขเพิ่มเติมโดยคำสั่งกรมสรรพากรที่ป หนึ่งห้าสองทับสองห้าห้าแปด ใช้บังคับในการคำนวณภาษีเงินได้ของบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ซึ่งมีรอบระยะเวลาบัญชีเริ่ม ที่เริ่มในหรือหลังวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไป ข้อ สอง คำสั่งนี้ให้ถือปฏิบัติตั้งแต่วันที่ที่ลงในคำสั่งนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด